นี่แหละคือการฝึกโหดระดับสปาร์ต้าของอดีตผู้กล้า ขอบคุณฉันงั้นเหรอ
ค่ะ เรื่องที่ปลดปล่อยฉันให้เป็นอิสระน่ะค่ะ ถึงฉันจะไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัวแบบไหนก็เถอะนะคะ แต่คือแบบว่า เรื่องเงินนั่นน่ะค่ะ
เงิน อา ไอ้นั่นสินะ สองแสนจี งั้นก็คืนเงินฉันมาสิ ตอนนี้เลยด้วย ก็รู้อยู่แล้วนี่ จู่ๆจะให้คืนเงินก้อนโตขนาดนั้น มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วน่ะ
อะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่ามัน ถึงฉันจะไม่มีเงินให้ก็เถอะนะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นละก็
ไม่ล่ะ ขอบคุณ
เอ๊ะ
มันก็ฟังดูไม่เลวอะนะ แต่ฉันไม่ต้องการว่ะ
ไม่จริงน่า แต่ว่านะคะ
อีกอย่าง เธอน่ะโคตรจะสกปรกเลยแหละ
สกปรกเหรอคะ อาบน้ำยังไงล่ะ ถ้าอาบน้ำแล้วคงรับได้สินะคะ
อา หนวกหูชะมัดเลยเว้ย แถมในบ้านก็มีนั่นอยู่ด้วยล่ะนะ นั่นที่ว่า ตอนนี้เธอไม่มีค่าพอจะให้ฉันแตะต้องด้วยซ้ำ หือ มีปัญหารึไง
งั้นเหรอคะ
อะ แต่ถ้าเธอรู้สึกโดดเดี่ยวละก็ ตอนนั้นฉันอาจจะกอดเธอซักหน่อยก็ได้นะ
ฉันไม่ได้ขอสักหน่อย
โดดเดี่ยวสินะ
เอ๊ะ คือว่า ไอ้นี่มันอะไรเหรอคะ
อะไร ก็ไม้ถูพื้นไง มันจะมีอะไรที่ดีกว่าไอ้นั่นอีกล่ะ ไอ้นั่นที่ว่า
มันใช่อย่างนั้นซะที่ไหนกันล่ะคะ ที่นี่น่ะคือดันเจี้ยนใช่มั้ยล่ะคะ แล้วไหนล่ะคะอาวุธ ไหนล่ะคะชุดเกราะน่ะ
บ่นห่าอะไรของเธอวะฮะ หยิบมันขึ้นมาซะ เข้าใจป่ะ
แบบว่ามันดูง่ายขนาดนั้นรึไงกันล่ะคะ
เธอสัญญาว่าจะชดใช้หนี้ให้ฉันไม่ใช่รึไง ถ้าไม่อยากอยู่อย่างโดดเดี่ยวละก็ ก็เลิกบ่นแล้วเริ่มลงมือทำได้แล้ว
แต่ว่าปกติแล้วมันควรจะมีอุปกรณ์สวมใส่มากกว่านี้นี่นา
ถ้าไม่อยากทำละก็ งั้นก็ไสหัวไปซะ
ค่ะ ฮ่า ฮ่า เท่านี้ก็หมดแล้วสินะ
คงงั้นมั้ง ถ้างั้นก็ไปชั้นต่อไปกันเลยละกัน
อุ๊ฟ พักสักหน่อยไม่ได้หรอ
งั้นฉันล่วงหน้าไปก่อนละ
โหดร้ายอ่ะ เดี๋ยวสิ กลับมาช่วยฉันก่อน แถมเสื้อผ้าก็ขาดไปหมดแล้วอ่ะ
แบบนั้นมันก็ไม่ใช่การฝึกน่ะสิ
แต่ว่าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปละก็ ฉันต้องตายแน่ ๆ เลยนะ
ถ้าเช่นนั้นก็จงตายห่าไปซะ
ปีศาจชัด ๆ เลยอ่ะ
ถ้าตายเดี๋ยวฉันกลับมาเก็บศพให้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวสิ
ถ้าไม่อยากเป็นงั้นก็รีบ ๆ แข็งแกร่งขึ้นซะ นั่นไงล่ะ ลูกค้ารายถัดไปโผล่มาหาแล้วนะ
อะไรเนี่ย อ่า
อะไรกันล่ะนั่น ตายซะแล้วเหรอ เฮ้อ เสียดายเวลาชะมัด
ดา เลดา ชะ จงมีชีวิตต่อไปซะ บ้านเกิดของฉัน ทุกคนกำลัง หนีไป รีบหนีไปซะ รีบหนีไป อะเลดา ขอแค่เธอคนเดียวก็พอ จงมีชีวิตอยู่ต่อไปซะ
ไม่นึกเลยแฮะว่าจะจัดการด้วยตัวคนเดียวได้จริงๆ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ชื่อของเธอน่ะ
ในที่สุดนายก็ถามชื่อฉันซักทีนะ อาเลดา ฉันคืออาเลดาแห่งคาคุซึรุส
ทั้งเยือกเย็นและแข็งแกร่ง การต่อสู้ของหญิงสาวช่างงดงาม
ก็จบกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ สนับสนุนได้ที่เบอร์ wallet ด้านนี้เลยครับ